นะคะโอกาสนี้ค่ะโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการนิยมไผ่โสภาค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งนะคะเป็นประธานในพิธีการเปิดในวันนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ และขอเชิญว่าที่ร้อยตรีเฉลิมรัตน์ติ่งอ่วมค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะคะได้กล่าวรายงานค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
แผ่นซูมเข้าไปไฟ ซูมให้มันเห็นทั้งสองคน
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งที่เคารพ กระผมในนามของประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพวิชาศิลปะ ขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดแข่งขันทักษะทางศิลปะ กิจกรรมดนตรีและนาฏศิลป์ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ การจัดกิจกรรมโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ กิจกรรมดนตรีจำนวน ยี่สิบสี่ รายการ และนาฏศิลป์จำนวน หก รายการในระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริหารและครูปฏิบัติการสอนเห็นความสำคัญในการจัดระบบการเรียนรู้ สาม เพื่อให้ได้ตัวแทนนักเรียนเข้าแข่งขันในระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออกในจังหวัดราชบุรี การจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคณะกรรมการตัดสิน ผู้ทรงคุณวุฒิ ศึกษานิเทศ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนของโรงเรียนสตรีวัดระฆังเป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ท่านดอกเตอร์นิยมไผ่โสภา กรุณากล่าวเปิดการประกวดแข่งขันทักษะทางศิลปะ กิจกรรมดนตรีและนาฏศิลป์ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านผู้อำนวยการเฉลิมรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดระฆัง ท่านอาจารย์พัชราท่านอาจารย์ชวลิตท่านอาจารย์ วันพินี ท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่คุ้นหน้าคุ้นตา ที่เคยใช้บริการบ่อยๆ <laughs> และก็เป็นเกราะกำบัง ให้กับพวกเรา เวลาตัดสินอะไรมาก็มี เหตุมีผลสามารถอธิบายสามารถพูดถึงหลักการ ได้อย่างชัดเจนนะทั้งคุณครูและนักเรียน ก็ ต้องเคารพการตัดสินใจดุลพินิจเพราะว่าประสบการณ์ ของผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ ซึ่งเขตพื้นที่ก็ต้องขอขอบคุณไว้อย่างสูงหลายรายการแล้วนะครับ ลูกๆนักเรียนที่เข้าแข่งขันในวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนะ วันนี้ดูแล้วเนี่ยก็มีแต่คนแต่งตัว สวยๆ หนุ่มหล่อ เต็มที่ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ก็ขอให้กำลังใจนะเมื่อวานนี้ผอ.ไป กิจกรรมรณรงค์ไม่ใช่รณรงค์เขาเรียกว่าอะไรส่งเสริมการสอนประวัติศาสตร์ลูกที่นครพนม เขาก็เล่าถึงเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องความเป็นมาของชนเผ่ามีสิบชนเผ่าที่นครพนม เขาแต่งชุดชนเผ่าของตัวเองมารำมาแสดงออกด้วยความสง่างามและที่สำคัญ ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นชนเผ่าของเขา อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ในการสอนประวัติศาสตร์ใหม่เราจะคิดว่าจะให้บังคับให้พวกเราไปท่องจำ มีกรุง เก่าของเรากี่กรุงแต่ละกรุงมีราชวงศ์กี่ราชวงศ์พศไหน อันนั้นเป็นการสอนแบบเก่า แต่แบบใหม่ของพวกเราเราต้องเริ่มต้นด้วยการศึกษาต้นตอรากเหง้าของตัวเอง เล่าให้มันได้เข้าใจให้มันถึง เริ่มตั้งแต่พ่อแม่ของพวกเราที่กำเนิดให้พวกเรา มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยอาการที่สวยงามครบสามสิบสองประการ แบบนี้ก็หาอะไรที่จะตอบแทนบุญคุณทั้งชาติก็ไม่หมด เพราะฉะนั้นจะทำให้พวกเราเนี่ยเป็นคนที่เกิดความรัก ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณต่อต้นตอรากเหง้าของพวกเรา แล้วเราก็จะภาคภูมิใจในความเป็นไทยของพวกเราที่ทำให้พวกเราเกิดความสงบสุข แล้วก็เป็นชาติไทยได้ทุกวันนี้อย่างมีความสุข นะค่อยๆศึกษาแล้วก็คิด วิเคราะห์แยกแยะ ออกให้ดีๆ ถึงต้นตอถึงความสุขที่เราได้รับมานี่จะทำให้พวกเรา เกิดการเรียนประวัติศาสตร์แบบใหม่ด้วยการคิดวิเคราะห์ ด้วยการเข้าใจจริงๆไม่ได้บังคับให้เชื่อไม่ได้บังคับให้จำพศ เช่นเดียวกันวันนี้ หนูมา พวกเรามาก็ต้องมาด้วยความเข้าใจ ว่านี่คืออีกหนึ่งแขนงของความเป็นชาติไทยของพวกเรา ทำไมต้องมีการประกวดดนตรีไทย เรามีสถาบันเรามี หลายๆอย่างที่หล่อหลอมให้พวกเราเป็นชาติไทยที่เขาบอกว่าเป็น Land of Smile ไม่ใช่อยู่ๆก็ยิ้มนะใบไม้ร่วงก็ยิ้มนะแสดงว่าได้อาการมาแล้วอันนั้นคนกำลังคนกำลังจะบ้าแล้ว ทีนี้เรายิ้มด้วยความภาคภูมิใจเรายิ้มออกจากใจ อะไรที่หล่อหลอมเรามาครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยไม่ว่าจะเป็นศาสนาไม่ว่าจะเป็นสถาบัน พ่อแม่ที่ได้รับรุ่นต่อรุ่นมาส่งต่อพวกเรา จนทำให้พวกเราเป็นคนที่สงบเยือกเย็นและมีใจเมตตา และมีความเป็นไทยอยู่ทุกวันนี้ แค่หนูใส่ชุดแล้วหนูยิ้ม หนูก็มีความสุขและทำให้คนอื่นมีความสุขด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ พวกเราจะเห็นว่าวันนี้หนูตื่นแต่เช้าแต่งตัว เออแต่พอมาถึงแล้วคนอื่นเขาเห็นผอเขตเห็นคุณครูเห็นรู้ทำไม ลูกๆนักเรียนแต่ละคนดูมีความสุขจังเลยนะถึงแม้ว่ากำลังจะแข่งขัน เพราะฉะนั้นผอก็ขอขอบคุณที่พวกเรา ทั้งคุณครูทุกท่าน ลูกๆนักเรียนทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในการ สืบสานวัฒนธรรมธำรงความเป็นไทย ที่จะทำให้พวกเราได้ตระหนักถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยของพวกเรานั่นเอง ขอขอบคุณทุกท่านนะที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผลการประกวดจะเป็นยังไงก็ขอให้ลูกๆทำทำด้วยความมีความสุขทำด้วยความเป็นตัวตนของตัวเอง นะครับอาจจะ ติดขัดตรงโน้นตรงนี้ไป เราทำเต็มที่แล้วนะ เกณฑ์มันก็จะมีการประกวดท่านคณะกรรมการก็ดูตามเกณฑ์ก็ขอให้ เป็นที่สิ้นสุดของคณะกรรมการซึ่งพวกเราคัดสรรผู้ทรงคุณวุฒิดีแล้ว นะครับใครที่ทะลุเข้าไป ในระดับชาติต่อไปก็อาจจะ แค่จุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเพราะว่าแต่ละคนก็สุดยอดทั้งนั้นก็ ต้องเคารพกันส่วนคนที่อาจจะพลาด ก็ขอให้หนูเข้าใจว่าถ้าผอเขตเป็นครูนะซึ่งตอนนี้ผอเขตก็ พยายามให้ความรู้และก็ปรับ mindset ของทั้งผู้บริหารของคุณครูเราใหม่ว่าการที่ลูกมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าผอเป็นครูสอนนาฏศิลป์นะจะให้เกรดสี่ทุกคนเลย นะ ยกเว้นว่าไม่มาเลยแล้วก็มาวันแข่งวันเดียวถ้าเห็นหน้ากันอยู่ทุกวันไม่มีทางตกท่านอาจารย์ชาวลิตครับ แค่เขานั่งฟังถ้าเขาทำให้เราขนาดนี้เนี่ยมาเป็นตัวแทนนั้นนี่ เกรดสี่ไปเลยพอไม่ได้ถามหรอกว่า อ่ากขคงไปถามพศ แล้วร้อยข้อทำไม่ถึงห้าสิบข้อให้ตก บางทีเขาอาจจะไม่อ่านตรงนั้นแต่ว่าเขาทำได้แล้วนี่ที่เขาเรียกว่าสมรรถนะ กับคุณลักษณะที่พึงประสงค์หนูได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นผอจะให้เต็มเลย นะนี่ก็คือสิ่งที่จะต้องปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีการประเมิน เอาความสามารถเอาสิ่งที่นักเรียนมีเอาสิ่งที่เป็นความสามารถของนักเรียนเนี่ย เป็นหลัก บูรณาการเข้ากับวิชาไหนได้บ้างนอกจากนาฏศิลป์นอกจากศิลปะ การอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขวิชาสังคม พอก็ให้เต็มแล้วนะเรื่องแบบนี้ต้องบูรณาการเอานักเรียนเป็นหลักเพราะฉะนั้น ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ขอให้ ภูมิใจ ในสิ่งที่ตัวเองมีในสิ่งที่ตัวเองเป็นและก็ความสามารถของตัวเองคิดต่อไปว่าจะต่อยอดยังไงมันสามารถนำไปสู่การประกอบอาชีพได้ เราไม่ได้หมายว่าเราต้องเป็นนางรำเราเป็น ศิลปินเราเป็นดาราไม่ใช่ ทุกวันนี้แม้กระทั่งเครื่องแต่งกายเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าพวกหนูไปถามราคาจะตกใจ ถ้าหนูทำเป็นประกอบเป็นล่ะหรือทำไม่เป็นประกอบไม่เป็นไปเอาของคนอื่นมาขายลูกขายออนไลน์ นะก็ประกอบอาชีพได้เพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปไกล เพราะฉะนั้นก็ต่อยอดสิ่งที่ตัวเองมีสู่สู่การประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแค่ผลการแข่งขันวันนี้พอไม่ได้แล้วซีเรียสกันใหญ่ทั้งครูทั้งโรงเรียน ครูทั้งโรงเรียนบางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรมีน้อยนิดๆอะไรกันซีเรียสอะไรมากมายไม่เอาแต่ให้ทุกคนภูมิใจว่ามาถึงวันนี้ ทุกคนคือสุดยอดแล้วนะครับส่วนการตัดสินเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนะลูกนะก็ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่านคณะกรรมการขอบคุณโรงเรียนสตรีวัดระฆัง และก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคนที่ช่วยพร่ำสอนลูกๆนักเรียนจนมาถึงวันนี้ด้วยความสง่างามผมขอขอบคุณและก็ อวยพรให้การจัดการแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดการประกวดแข่งขันทักษะศิลปะ กิจกรรมด้านดนตรีและนาฏศิลป์งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการนิยมไผ่โสภานะคะเดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะก็ขออนุญาตท่านได้ถ่ายภาพนะคะร่วมกับ ท่านศึกษานิเทศนะคะแล้วก็ท่านคณะกรรมการในวันนี้นะคะ การถ่ายภาพนั้นจะขออนุญาตเป็นสองชุดนะคะในชุดที่หนึ่งนะคะขอเป็นคณะกรรมการนะคะร่วมกับท่านศึกษานิเทศแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะและ ถัดจากภาพนี้นะคะก็ขออนุญาตเชิญคุณครูนะคะจากทุกๆโรงเรียนนะคะที่มาร่วมการประกวดแข่งขันในวันนี้นะคะขอท่านได้เตรียมตัวเลยนะคะพอเสร็จจากภาพนี้ขอเรียนเชิญท่านได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้อำนวยการนะคะ ค่ะเรียนเชิญคุณครูนะคะคุณครูจากทุกๆโรงเรียนเลยนะคะขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นมาเตรียมความพร้อมที่ด้านข้างได้เลยนะคะ คุณครูกลุ่มสาระศิลปะโรงเรียนสตรีวัดระฆังเช่นเดียวกันนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเชิญเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกับท่านสนนะคะแล้วก็ท่านคณะกรรมการในชุดเดียวกันนี้เลยนะคะ เรียนเชิญค่ะคุณครูจากทุกๆโรงเรียนเลยนะคะขอเรียนเชิญท่านได้มาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะเป็นคุณครูที่มาร่วมนะคะคุณครูบุคลากรทางการศึกษาของทุกๆโรงเรียนค่ะสำหรับเด็กๆนั้นนะคะเดี๋ยวเราใช้ช่วงพักช่วงว่างนะคะมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ พื้นที่ของโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะคะเราใช้อย่างคุ้มค่าทุกตารางนิ้วทุกพื้นที่นะคะ อาจจะต้องเป็นแถวโค้งสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเก็บภาพได้ทั่วถึงกันนะคะขออนุญาตเป็นพื้นที่แถวโค้งนิดนึง
หนักฝั่งนี้ค่ะ เขตเขตขึ้นไปข้างบน
ค่ะสำหรับโรงเรียนนะคะที่มาเข้าร่วมการประกวดแข่งขันในภาคเช้าของวันนี้นะคะ ในการ